Xiaomi 13T Pro vs Samsung Galaxy S23 FE 2 มือถือจาก 2 ค่ายในราคาที่ใกล้เคียงกันมาก ๆ จะมีข้อดีและข้อสังเกตแตกต่างกันตรงไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream m e r l y Up Let's go สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา vs คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบฉะๆแบบฉ่ำๆเลยนะครับ Xiaomi 13T Pro นะครับกับ Galaxy S23 FE นะครับเป็นรุ่นใหม่ของทาง Samsung แล้วก็รุ่นใหม่ของทาง Xiaomi นั่นเองนะครับอ้าวลืมบอกไปนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับแบบรีวิวแบบ real ๆจริงๆจะๆเลยนะครับโดยทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าจริง ๆ ราคาเขาไม่ได้เท่ากันนะครับเรามองว่าเฮ้ยมันใหม่ทั้งคู่ เริ่มจากการดีไซน์กันก่อนนะครับจะเห็นได้ชัดว่าการดีไซน์ทั้ง2เนี่ยแตกต่างกันมากนะครับโดยฝั่ง Xiaomi นะครับจะออกแนวหรูหรา luxury นะครับจะมีการดีไซน์เป็นตัวเครื่องโค้งนะครับฝาหลังจะเป็นแบบโค้งจะรับกับมือได้ดีกว่านะครับส่วนขอบเครื่องเนี่ยก็จะมีความเหลี่ยมตามสไตล์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะโค้งๆนะส่วน Samsung รอบนี้เปลี่ยนใหม่ครับ S23 FE ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับก็จะมีความเหลี่ยมมากยิ่งขึ้นนะครับฝาหลังก็จะมินิมอลมากขึ้นนะครับและที่สำคัญสีนะครับมีให้เลือกเยอะมากนะครับแต่ว่าสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับถามว่ากล้องหลังเนี่ยผมชอบในฝั่ง Samsung มากกว่าเพราะว่ามันดูแบบไม่ใหญ่นะครับมันดูแบบมินิมอลดีนะครับแต่ว่าในฝั่งของ Xiaomi เองก็เอกลักษณ์ของเขานะครับโมดูลกล้องจะใหญ่ๆหน่อยแน่นอนครับเพราะว่ากล้องเขาเป็น Leica นะครับการดีไซน์หน้าจอเหมือนกันนะครับในฝั่ง Samsung เรียกว่า Infinity O Display นะครับอันนี้ก็เป็นแบบ Infinity O Display เหมือนกันนะครับก็จะเป็นการวางตำแหน่งกล้องหน้าอยู่ตรงกลางเครื่องนะครับด้านล่างก็มีเหมือนกันนะครับพอร์ต USB Type C มีลำโพงนะครับมีถาดใส่ซิม ซึ่งถาดใส่ซิมทั้งคู่สามารถใส่ได้เป็น Dual Slot นะครับใส่ได้2ซิมการ์ดแล้วก็ไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ทั้งคู่เลยนะครับอาจจะเป็นกิมมิคนะครับซึ่งมือถือราคาประมาณนี้ก็จะไม่มีช่องใส่ SD card แล้วนะครับโอเค ประมาณนี้เริ่มที่หน้าจอแล้วกันนะครับหน้าจอทั้งคู่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากฝั่ง Xiaomi 13T Pro นะครับผมให้ขนาดหน้าจอมา 6.67 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยเป็น 1.5K นะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate 144 Hz นะครับฝั่ง S23 FE นะครับตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมา 6.4 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus ครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับค่า refresh rate จะเป็น 120 Hz ทั้งคู่รองรับ HDR10 Plus เหมือนกันนะครับแต่ว่าในฝั่งของ 13T Pro จะรองรับ Dolby Vision ด้วยนะครับหน้าจอเนี่ยแตกต่างในเรื่องของความละเอียดนะครับกับค่า refresh rate เนี่ย 13T Pro จะได้เปรียบไปในจุดนี้ แล้วก็ขนาดหน้าจอใหญ่กว่าด้วยนะครับ S23 FE ตัวนี้ก็จะได้เป็นในเรื่องของ panel หน้าจอ จากที่ผมไปใช้งานมาทั้งคู่ เรียกได้ว่าจอเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คืออันดับแรกเรื่องของขนาด ถึงแม้ว่า 13T Pro จะขนาดใหญ่กว่าแต่น้ำหนักของ S23 FE จะเยอะกว่านะครับน้ำหนักจะอยู่ประมาณ 209 กรัมนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะประมาณ 200-206 กรัมนะครับสำหรับ 13T Pro นะจะเบากว่าประมาณหนึ่งนะครับจริงๆก็ไม่เยอะนะครับไม่ต่างกันมากนะครับผมซึ่งจากการใช้งานหน้าจอของผมมานะครับ feeling การ touch เนี่ยผมชอบของฝั่ง S23 FE มากกว่า ด้วยความที่ Dynamic AMOLED 2X นะครับก็จะเป็นจอเกรดที่ดีที่สุดในฝั่งของ Samsung แล้วนะครับถึงแม้ว่าค่า refresh rate ของเขานะครับจะได้ไม่ถึง 144 Hz แต่ว่า feeling การ touch นะครับความไหลลื่นเนี่ยยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับตามที่เราเคยใช้กันแต่ 13T Pro ตัวนี้มันลื่นครับมันลื่นมากๆ ใครๆหลายๆคนก็คงจะชอบแบบเฮ้ยจอ 144 ก็คงจะดีกว่าแน่นอนครับมันลื่นกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันลื่นไปบางทีครับมันลื่นเกินนะครับอาจจะแบบเตลิดไปนะครับด้วยความที่มันเป็นจอ Dynamic ทั้งคู่นะครับก็คือจะปรับค่า refresh rate ให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับส่วนการใช้งานนะครับเรื่องของสีสันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคือการใช้งานมัลติมีเดียต้องแจ้งอย่างนี้นะครับในฝั่งของ Xiaomi 13T Pro ตัวนี้เนี่ยจะรองรับขอบเขตสีที่ 68,000 ล้านสีก็คือรองรับขอบเขตสีจะเยอะกว่านะครับแต่จากการใช้งานจริงๆนะครับดูมัลติมีเดียทั้งคู่ดู Netflix ได้ L1 เหมือนกัน YouTube ดูได้ 4K 60 เฟรมแล้วก็ดู HDR ได้เหมือนกันนะครับแต่เมื่อเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยสีนะครับในฝั่งของ Samsung ตัวนี้จะสีสดกว่าในด้านของสีน้ำเงิน สีเขียวอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบพวกสีขาวหรือว่าความสว่างในฝั่งของ 13T Pro ตัวนี้จะมีความชัดกว่านะครับเรื่องของสีขาวเพราะว่าจอของฝั่ง S23 FE เนี่ยจะมีความติดเหลืองนิดนึงจะมีความอมเหลืองนิดหน่อยแต่ถ้าพูดเรื่องความเข้มความสดเนี่ยผมให้ Samsung นะผมให้ S23 FE สีจะสดกว่านะพูดถึงความสว่างนะครับความสว่างหน้าจอเนี่ย S23 FE ตัวนี้ครับให้ความสว่างหน้าจอสูงสุดมาที่ 1,450 nits นะครับในขณะเดียวกัน 13T Pro ให้มาที่ 2,600 nits เลยเทียบกันกลางแดดนะครับแบบแดดเปรี้ยงๆนะครับเทียบกันเล่นได้ทั้งคู่นะผมว่าสู้แดดไหวทั้งคู่เลยด้วยความที่มันเป็นมือถือแบบคลาสเรือธงแล้วนะความสว่างเนี่ยโอ้โหอาจจะต่างกันเยอะในด้านของเลขสเปคแต่พอใช้งานจริงๆผมว่าพอๆกันนะครับผมว่าพอๆกันเพราะว่ามันสู้แดดเมืองไทยไหวอยู่นะครับดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเลขสเปคเนี่ยไม่ได้แบบขนาดนั้นนะครับในเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับส่วนเรื่องของมัลติมีเดียเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเสียงทั้งคู่ให้ลำโพงคู่แบบสเตอริโอมาเหมือนกันนะครับแต่จากเรื่องของเสียงแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ
บากคนสัวจังอายมันเอาแล้วยาบาบิงเป็นใหญ่มันบ่เหมาะกับใครใครแน่แต่ไปรอหาเส้นเหล่าบากคนสัวจังอายกูได้สิตาบอดแค่ไหน ก็มีแต่เราใช่ไหมที่รู้ แตกสลายกี่ครั้งก็ยังต้องทนอยู่
จากที่ฟังมาแล้วก็จากที่ผมใช้งานมานะครับ Xiaomi 13T Pro ตัวนี้เสียงจะออกกลางย่านแหลมนะครับเสียงจะแผดๆหน่อยจะมีความกลางๆคลีนๆนะครับฟังเพลงแจ๊สส สบายๆเลยนะครับแต่ S23 FE ตัวนี้เบสจะหนักกว่าแน่นกว่ากระแทกกว่าและที่สำคัญเสียงดังกว่าด้วยครับใครที่ชอบเสียงเบสหนักๆเสียงแบบกระแทกกระแทกหน่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะโอเคกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบฟังเพลงแบบกลางๆชิลๆ clean clean โซโล่กีตาร์ชัดๆ 13T Pro ก็จะตอบโจทย์กว่านะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเบสมาน้อยมากนะครับจะมาค่อนข้างน้อยเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครสายเบสนะครับคนไทยชอบเบสอยู่แล้วนะครับตัว S23 FE จะตอบโจทย์กว่าในด้านของเรื่องเสียงนั่นเองนะครับมาพูดเรื่องการใช้งานกันบ้างนะครับทั้งคู่รันมาด้วยกับ Android 13 ทั้งคู่นะครับแล้วก็มี plan ที่จะได้อัพ Android 14 ทั้งคู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องของ UI นะครับตัวนี้ก็จะเป็น MIUI เวอร์ชัน14 นะครับตัวนี้ก็จะเป็น One UI เวอร์ชัน5.1 หน้าตา UI แตกต่างกันแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของชิปเซ็ตนะครับ Xiaomi 13T Pro ตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 9200 Plus 5G นะครับส่วน S23 FE ตัวนี้เลือกใช้เป็น Exynos นะครับ2200 นะครับรองรับเครือข่าย 5G เช่นเดียวกัน ทั้งคู่นะครับเป็นชิปเซ็ตสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรเหมือนกัน แต่ว่า Exynos เนี่ยเป็นตัวใหม่ แต่ต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ เราเนี่ยเอาชิปเซ็ตนะครับเทียบกันโดยเลขสเปคกันลองดูนะครับก็จะเห็นความต่างได้ชัดว่า Dimensity 9200 Plus ตัวนี้จะแรงกว่าในทุกด้านของ S23 FE หรือว่า Exynos 2200 ตัวนี้นะครับก็คือจะแรงกว่าในด้าน Single Core Multi Core หรือว่าการ test ต่างๆ ผล test นะครับ Dimensity แรงกว่าอย่างเห็นๆนะครับซึ่งอันนี้เรายอมรับได้นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นชิปเซ็ตเรือธงจากค่าย MediaTek นะแล้วก็ Exynos 2200 ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเรือธงของค่าย Samsung เหมือนกันประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับซึ่งในบ้านเราเนี่ยใช้เป็น Exynos นะครับ2200 ในฝั่งของอเมริกาเขาใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 1 นะครับซึ่งก็ถือว่ายังไม่ได้แรงเท่ากับ Dimensity 9200 Plus นั่นเองนะครับผมก็ติดอยู่เรื่องนึงนะการใช้งานในด้านของ 5G เนี่ยในฝั่งของ 13T Pro ตัวนี้เนี่ยเขาจะรับสัญญาณ 5G ได้ไม่เท่า S23 FE นะครับคือตัวนี้เนี่ยจะรับสัญญาณได้ดีกว่าแล้วก็เล่นเน็ตได้ลื่นกว่านะครับมีความเสถียรมากกว่านะแต่ตัวนี้เนี่ยจะมีแบบหน่วงบ้างหลุดบ้างนะครับในด้านของการใช้งานเครือข่าย 5G แล้วก็ Wi-Fi ด้วยนะครับจากที่ผมไปใช้งานมานะส่วนการใช้งานอื่นๆก็ผมว่าไหลลื่นนะโซเชียลต่างๆเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเอาอยู่แน่นอนเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแบบระดับเรือธงอะเนาะเราก็ราคาขนาดนี้ถ้าเล่นโซเชียลไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมส่วนเรื่องที่หลายๆคนน่าจะอยากทราบที่สุดก็คือในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ 13T Pro ตัวนี้นะครับให้แรมมา 12 กิกเลยนะครับ Storage จะเป็น 512 กิกนะครับก็จะเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับตัวนี้หน่อยนะส่วน S23 FE ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น RAM 8 นะครับ Storage จะเป็น 256 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยเขาจะอัพ Storage เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะครับเรื่องของการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนะครับคือต้องแจ้งอย่างนี้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีโหมดเกมเหมือนกันจริงๆ Samsung เนี่ยหลายคนไม่รู้นะครับว่ามีโหมดเกมเขามีนะครับก็คือเกม Launcher เกม Launcher เนี่ยสามารถปรับแต่งได้นะครับคล้ายๆกับโหมดเกมของแบรนด์อื่นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับปิดการแจ้งเตือน boost เกมต่างๆนะครับแต่ว่าโหมดต่างๆ การใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับแบรนด์อื่นๆเท่านั้นเองนะครับเกมที่ผมไปเล่นมาเนี่ยหลักๆก็จะมี 3 เกมด้วยกันนะครับก็คือเกม Asphalt 9 ทั้งคู่ปรับระดับเป็นสูงสุดได้นะครับแล้วก็เล่นไปด้วยอ่านหน้าจอไปด้วยได้แต่ผมเล่นปกตินะครับอันนี้ก็รู้แล้วนะครับแค่เล่นเกม เดียวรู้เลยนะครับในฝั่งของ Xiaomi 13T Pro ตัวนี้จะเล่นได้ลื่นกว่าเร็วกว่าแล้วก็แทบจะไม่กระตุกเลยนะครับ Exynos ตัวนี้ยังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจากที่ผมไปเล่นมาเนี่ยยังมีหน่วงอยู่ยังมีกระตุกอยู่ในด้านของการเล่น Multiplayer นะครับของทางเกม Asphalt 9 นะยังมีกระตุกอยู่นิดหน่อยนะครับส่วนเกม PUBG Mobile ในฝั่งของ S23 FE ตัวนี้เนี่ยปรับความละเอียดได้แค่ HDR HD นะครับแล้วก็ frame rate ปรับเป็น Ultra นะครับ Ultra ก็คือ 60 frame rate นะครับก็จะเล่นได้สูงสุดแค่นี้ส่วน 13T Pro ตัวนี้จะปรับได้เยอะกว่านะครับสามารถปรับเป็น HDR HD ได้นะครับแล้วก็ในฝั่งของ frame rate ปรับเป็นสูงสุดสูงสุดของเขาก็คือ 90 เฟรมนะครับก็สามารถปรับเป็น 90 เฟรมได้หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะเล่นกราฟิกเป็น Ultra นะครับแล้วก็ frame rate เขาจะเล่นได้เป็น 60 เฟรมแค่นั้นเองนะครับก็จะปรับได้หลากหลายกว่าแล้วก็เล่นได้ลื่นกว่าแน่นอนครับชิปเซ็ตประสิทธิภาพของในฝั่งของ Dimensity เนี่ยจะแรงกว่าอยู่ประมาณนึงเลยนะครับดังนั้นก็จะเล่น PUBG ได้ค่อนข้างที่จะลื่นกว่าแล้วก็ปรับได้หลากหลายกว่านั่นเองนะครับส่วน Genshin โอ้โหอันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับในฝั่งของ 13T Pro ปรับเริ่มต้นเป็นระดับกลางนะครับเล่นเนี่ยลื่นๆสบายๆใช้ skill Ultimate เนี่ยมีกระตุกนิดหน่อยจังหวะที่แบบว่าสวิตช์ตัวแล้วก็ใช้ Ultimate ต่อเนื่องอะไรประมาณนั้นแต่ว่า S23 FE ตัวนี้โอ้โหผมว่ามันปรับเริ่มต้นเป็นระดับต่ำจากที่เล่นมาผมรู้สึกว่ามันแอบกระตุกไปเยอะไปนิดนึงผมว่ามันไม่เหมาะกับการเล่นเกม Genshin สักเท่าไหร่นะครับผมว่ามือถือราคาที่ถูกกว่านี้อาจจะเล่นได้ดีกว่ามันก็ได้นะครับผมจังหวะแค่แบบตี monster นะครับใช้ skill แบบธรรมดา Ultimate เนี่ยยังรู้สึกกระตุกเลยนะครับก็เลยอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเล่นเกมดังนั้นคะแนนในด้านของการเล่นเกมเนี่ยผมให้ 13T Pro จะเหมาะกว่านะครับส่วนอุณหภูมิความร้อนเนี่ยการเล่นเกมทั้งคู่นะครับผมว่าพอๆกันนะครับเพราะว่าผมลอง test มาเล่นมาระยะเวลาที่เท่ากันนะครับเปิดแอปเดียวกันเปิดความสว่างเท่ากันแล้วก็เปิดเสียงเท่ากันทุกอย่างอุณหภูมิเนี่ยผมว่าพอๆกันนะครับจากการจับจากการสัมผัสผมรู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างอุ่นค่อนไปทางร้อนซะด้วยซ้ำนะครับด้วยความที่ผมรู้สึกว่าชิปเซ็ตระดับนี้ถ้าเกิดว่าเล่นเกมนานๆก็อาจจะร้อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปถ่ายรูปด้านนอกมาเนี่ย S23 FE ตัวนี้จะร้อนกว่านะครับก็จะประมาณนั้นเลยนะในด้านของอุณหภูมินะส่วนการระบายความร้อนเป็นยังไงนะผมว่าทั้งคู่เนี่ยมันเย็นเร็วพอๆกันนะครับที่แบบไปถ่ายมาร้อนๆแล้วก็ลองปล่อยไว้สักพักนะครับประมาณ 5 นาทีนะครับก็จะอุ่นลงแล้วก็เป็นอุณหภูมิปกติของตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับผมว่าจัดการความร้อนได้ดีพอๆกันเลยนะครับส่วนเรื่องของกล้องที่เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมว่าสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าหลายๆคนก็คงอยากจะทราบว่าเฮ้ยเลนส์ Leica ตัวใหม่นะครับกับ Samsung ที่แบบว่าเป็น skin tone เหมือนเดิมเนี่ยตัวไหนจะแบบน่าสนใจกว่ากันนะครับกล้องนะครับสเปคเดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะครับ 13T Pro ตัวนี้ให้กล้องหลังมา 3 ตัวครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์กันสั่น OIS ด้วยนะครับรวมไปด้วยกับเลนส์ telephoto 50 ล้านพิกเซลแล้วก็ Ultra Wide อีก 12 ล้านพิกเซลนะครับ Samsung ให้มา 3 เลนส์เท่ากันนะครับตัว main หลัก 50 ล้านเหมือนกันกันสั่น OIS เหมือนกันนะครับแต่ว่า telephoto เขาให้มาแค่ 8 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ Ultra Wide เนี่ยให้มาที่ 12 ล้านพิกเซลเท่ากันจากเลนส์เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเชียร์ใจไปในฝั่งของXiaomi 13T Pro ใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ Leica ทั้ง 3 เลนส์เลยนะครับผมเนี่ยไปใช้งานมาโหมดต่างๆนะครับเริ่มจากโหมดปกติก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรกก็จะเป็นในเรื่องของ skin tone สีนะครับตัวนี้เนี่ย S23 FE ตัวนี้นะครับจะมีความอมเหลืองมากกว่านะครับแล้วก็ภาพเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบมากกว่า มันดูไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมาย ในขณะเดียวกันที่ 13T Pro ตัวนี้เนี่ยจะมีความอมฟ้าแล้วก็มีความอมชมพูเยอะจนเกินไปแล้วก็ความสว่างเนี่ยจะ boost ออกมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ประมาณนึงนะครับดังนั้นผมว่า 13T Pro เนี่ยอาจจะยังไม่ถูกโฉลกกับผมนะครับย้ำว่ากับผมนะสีเขียวเนี่ย boost ออกมาได้สดใสพอๆกันทั้งคู่นะครับผมยังคงชอบผิวหน้าของทาง S23 FE มากกว่านั่นเองนะครับในด้านของโหมดปกตินะเลนส์ Ultra Wide นะครับทั้งคู่เนี่ยให้ความละเอียดมาเท่ากันนั่นก็คือ 12 ล้านพิกเซลแต่ว่าความกว้างเนี่ย S23 FE จะกว้างกว่านิดหน่อยนะครับจะมีโทนที่เหมือนกันกับตัว main หลักทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ถือว่าทำได้ดีนะพอเราสวิตช์เลนแล้วเนี่ยความสว่างแล้วก็ skin tone ยังคงเหมือนกันกับเลนส์หลักเนี่ยถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะส่วนโหมด tele นะครับ tele Samsung ถ่ายได้ที่ 3 เท่านะครับแต่ว่าในฝั่งของ 13T Pro ถ่ายได้ที่ 2 เท่านะ tele เนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าในฝั่งของ 13T Pro ตัวนี้จะมีความละเอียดที่มากกว่านะครับ skin tone มันเหมือนกับตัว main หลักหมดเลยนะครับก็ฝั่งนี้จะออกอมเหลืองนะครับ S23 FE จะมีความอมเหลืองมากกว่านะส่วนอีกโหมดหนึ่งที่รู้สึกว่าชี้ชะตาเลยนะครับก็คือโหมด Portrait หรือว่าโหมดบุคคลนะครับจากที่ไปถ่ายมานะผมว่า S23 FE สวยกว่านะครับอันนี้ไม่ได้ลำเอียงนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าภาพเนี่ยผมชอบของ S23 FE ดีกว่านะครับมันเบลอสวยนะครับผมหญ้าข้างๆขอบตัวผมเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีกว่านะครับในขณะเดียวกัน 13T Pro ก็ไม่ใช่ทำไม่ได้ดีนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังได้อีกนิดนึงนะครับมันจะสามารถทำให้เบลอได้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เนี่ยโหมดบุคคลสามารถเบลอได้ในทุกระยะเลย tele ก็เบลอได้นะครับแต่ว่าในฝั่งของ 13T Pro ตัวนี้เนี่ยยังไม่สามารถเบลอได้ในโหมดอื่นๆนั่นเองนะครับส่วนโหมดเต็มความละเอียดนะครับ50 ล้านพิกเซลลองถ่ายมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ซูมดู S23 FE คมกว่าเยอะเลยนะครับภาพที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับเวลาเราซูมเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าฝั่งไหนจะภาพแตกก่อนนะครับ 13T Pro ภาพจะแตกนะครับดังนั้นคุณภาพไฟล์นะครับ S23 FE จะละเอียดกว่านิดนึงนะครับจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคกว่านะครับถ้าถ่ายภาพคนเนี่ยผมแนะนำเป็น S23 FE จะถ่ายได้ค่อนข้างสวยกว่าเลยนะครับส่วนโหมดกลางคืนอันนี้ผมก็ไปลองมาทั้งคู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าคือลองทั้งโหมดปกตินะครับแล้วก็โหมดกลางคืนแต่ปรากฏว่า 13T Pro มันไม่ปกติให้ผมเลยนะครับพยายามจะถ่ายให้มันมืดเปรียบเทียบกับโหมดกลางคืนว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ 13T Pro ตัวนี้เนี่ยถ่ายแบบยังไม่ได้เปิดโหมดกลางคืนนะครับเขาก็เหมือนเป็นโหมดกลางคืนให้เลยอ่ะเหมือน AI เขาทำให้อัตโนมัตินะครับก็เลยไม่ได้ภาพที่เปรียบเทียบกันอย่างชัดเจนในขณะเดียวกันที่ S23 FE ตัวนี้เนี่ยโหมดปกติก็คือปกติเลยมืดๆเรียวๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปิดเป็นโหมดกลางคืนก็จะมีความ boost แสงขึ้นสว่างขึ้นนะครับถามว่าโหมดกลางคืนใครดีกว่ากันนะครับถ้าพูดเรื่องของความฟุ้งความหวานนะครับ S23 FE ก็จะหวานกว่าแต่ความคมเนี่ยผมให้ 13T Pro นะถ่ายกลางคืนได้คมกว่านะครับและที่สำคัญมันโฟกัสได้ง่ายกว่าในด้านของการถ่ายโหมดกลางคืนนะส่วน S23 FE ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันโฟกัสยากไปนิดนึงนะครับในด้านของการถ่ายภาพแสงน้อยแล้วก็โหมดกลางคืนนะโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่า 13T Pro เนี่ยถ่ายกลางคืนได้ค่อนข้างที่จะคมกว่าสวยกว่านะครับผมและอย่าลืมนะว่าเจ้าในฝั่งของ 13T Pro ตัวนี้เนี่ยโหมดของเขาเนี่ยยังสามารถปรับได้เป็น 2 โหมดคือโหมด Vibrant แล้วก็โหมดสมจริง ตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับได้เป็น 2 โหมดเลยนะครับมีกิมมิคมากกว่านะครับด้วยความที่มันเป็นเลนส์ Leica ด้วยนะครับคือเอาอย่างนี้แล้วกันในด้านของภาพนิ่งเนี่ยผมก็ไม่สามารถตัดสินได้เอาเป็นว่าแล้วแต่โหมดแล้วกันถ้าเป็นโหมดกลางคืนผมให้ 13T Pro นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Portrait ผมให้ S23 FE ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นภาพ Ultra Wide ก็ความกว้างผมให้ S23 FE นะครับมันแล้วแต่คนชอบจริงๆ แต่ส่วนตัวผมให้ S23 FE แล้วกันนะครับในด้านของเรื่องภาพนิ่งนะแต่ถ้าโหมดกลางคืนก็ให้ 13T Pro นะครับส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับกล้องหลังทั้งคู่เนี่ยสามารถถ่ายเต็มความละเอียดได้ที่ 8K 24 frame rate นะครับแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอเป็น 4K 60 เฟรมได้นะครับผมก็ไปลองถ่ายมาดูทั้ง 2 โหมดเลยเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ทดสอบการถ่ายวิดีโอนะครับของ S23 FE กับ 13T Pro นะครับวันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอย้อนแสง 4K 60 เฟรมนะครับเดี๋ยวลองเดินตามมาดู อันนี้ย้อนแสงนะฮะ จริงๆการสั่นทั้งคู่เป็น OIS นะครับเลนส์หลักเลย จริงๆมันมี EIS ด้วยนะครับแต่ว่า ผมว่า OIS ก็พอแล้วถ้า EIS เนี่ย Samsung จะได้ 1080p 60 เฟรมแต่ว่า Xiaomi จะได้1080p 30 เฟรมนะครับต่างกันนิดหน่อย ทดสอบการถ่ายวิดีโอนะครับวันนี้ 4K 60 เฟรมนะครับแบบปกติแต่ว่าเราจะลองทดสอบความสั่นนะครับก็เดี๋ยวลองวิ่ง โอเค1 2 3นะครับ
เรื่องของความนิ่งอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าในฝั่งของ S23 FE เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับด้วยความที่ Samsung เขาพัฒนามาหลายเจนแล้วนะครับงานวิดีโอของเขาเนี่ยไว้ใจได้นะครับแล้วก็จากที่ไปงานเปิดตัวอะไรต่างๆมานะครับผมก็ใช้ S23 FE เนี่ยในการถ่ายงานจริงๆ ปรากฏว่าใช้ได้นะครับถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่ากันสั่น OIS นะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอจริงๆนะครับทั้งคู่เปิดกันสั่นแบบ EIS หรือว่ากันสั่นแบบซอฟต์แวร์ได้นะครับ S23 FE ตัวนี้นะครับจะสามารถถ่ายได้เต็มความละเอียดที่ 1080p 60 เฟรมนะครับแต่ว่า 13T Pro จะถ่ายได้ที่ 1080p 30 เฟรมเท่านั้นนะครับถามว่ามัน work ไหมสำหรับผมนะผมว่าแค่ OIS ก็เพียงพอแล้วนะครับถ่ายเป็น 4K 60 เฟรมแค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะครับสามารถใช้งานได้จริงๆทั้งคู่เลยงานวิดีโอถือว่าใช้ได้นะครับส่วนตัวผมถือว่าใช้ได้ทั้งคู่นะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นกล้องหน้าล่ะเป็นยังไงบ้างกล้องหน้า 13T Pro ให้ความละเอียดมา 20 ล้านพิกเซลส่วน S23 FE ให้กล้องหน้าความละเอียดมาที่ 10 ล้านพิกเซลถ่ายเซลฟี่นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ skin tone มันต่างกันอยู่แล้วนะครับ Samsung ออกอมเหลืองตามสไตล์นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบอมฟ้าหน่อยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมเนี่ยถ่ายอยากจะเห็นผิวหน้าจริงๆ ปิด beauty ทั้งคู่เลยนะครับไม่ใส่ฟิลเตอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นถ่ายออกมาเนี่ยปรากฏว่า AI ของ 13T Pro เนี่ยมันแอบเติมให้ผมนิดนึงก็คือถ่ายเซลฟี่ออกมานะครับผิวหน้าผมมันจะโดนเกลี่ยออกไปทำให้หน้าดูเรียบเนียนแล้วก็ดูไม่เป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ในขณะเดียวกันที่ S23 FE ตัวนี้เนี่ยมันยังคงเห็นรูขุมขนแล้วก็ยังคงเห็นหนวดแบบเป็นเส้นๆอย่างชัดเจนอยู่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยถ่ายเซลฟี่ได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มันมีโหมดบุคคลเหมือนกันทั้งคู่นะถ่ายออกมาเนี่ยผมว่าพอๆกันอันนี้พอๆกันเลยนะครับเพราะว่าสามารถปรับค่า F ต่างๆได้นะครับปรับความเบลอได้แต่ว่า Samsung ก็จะมีกิมมิคของเขานะโหมดบุคคลก็จะสามารถปรับแบบขอบปรับอะไรต่างๆได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยส่วนในงานของวิดีโอกล้องหน้าอันนี้ต้องแจ้งอย่างนี้ครับในฝั่ง 13T Pro อันนี้ผมแอบผิดหวังตั้งแต่ตอนรีวิวแล้วเพราะว่าเขาถ่ายวิดีโอได้แค่ 1080p 30 เฟรมเท่านั้นในด้านของกล้องหน้านะผมรู้สึกว่าทำไมมันให้มันน้อยจังเลยที่มันมือถือเรือธงนะครับในขณะที่ S23 FE นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับสายวิดีโอสาย vlog เนี่ยตัวนี้ 4K 60 เฟรมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังจัดหนักมากนะครับจะเห็นได้ชัดว่าในงานของวิดีโอเนี่ยผมเทใจให้ S23 FE ทั้งใจเลยนะครับส่วนถ้าเป็นงานเซลฟี่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันบางคนชอบกล้อง beauty ก็แนะนำเป็น 13T Pro ได้ใครชอบ real ๆอมเหลืองก็ S23 FE จะตอบโจทย์กว่านะครับโอเคทั้งคู่เนี่ยอย่างที่บอกไปไม่สามารถใส่ micro SD card ได้นะครับ Wi-Fi นะครับในฝั่งของ 13T Pro ตัวนี้รองรับเป็น Wi-Fi 7 Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน 5.4 แล้วนะครับส่วน S23 FE ตัวนี้รองรับเป็น Wi-Fi 6E อยู่นะครับแล้วก็ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน 5.3 นะครับผมทั้งคู่เนี่ยรองรับการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP68 เหมือนกันก็คือกันน้ำลึก 1.5 เมตร เป็นเวลา 30 นาที อันนี้ผมชอบมากทั้งคู่เลยนะก็คือจะกันน้ำได้นะครับด้วยความที่ผมเป็นคนซุ่มซ่ามไงก็จะใช้มือถือแบบว่าสมบุกสมบันนิดนึงนะครับก็ช่วย save เราในระดับหนึ่งนะครับการกันน้ำกันฝนเนี่ยดีเลยนะครับประเทศเราก็ฝุ่นเยอะอยู่แล้วนะครับอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ S23 FE ตัวนี้ให้ความจุมา 4,500 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ในขณะเดียวกัน 13T Pro ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 120 วัตต์แต่ทั้งคู่นะครับผมเหมือนกันตรงนี้เลยนะครับในกล่องแถมสายมาแต่ไม่แถมอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับก็ถ้าอยากได้ชาร์จเร็วก็ต้องซื้อเอาทั้ง2แบรนด์เลยนะครับมีข้อเหมือนกันตรงนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยรู้สึกรักโลกนะครับอยากจะประหยัดอะแดปเตอร์นะครับบางแบรนด์แบรนด์นึงทำตามแบรนด์แบรนด์นึงก็ไม่รู้ว่าทำตามไปเพื่ออะไรผู้บริโภคแบบเราถ้าเกิดว่าไม่เคยใช้มาก่อนก็ไม่มีอะแดปเตอร์ก็จะต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะครับแน่นอนว่าอะแดปเตอร์ 120 วัตต์แพงกว่าอยู่แล้วนะครับผมด้วยความที่ Xiaomi เขาเป็นอะแดปเตอร์แบบดีๆระดับหนึ่งเลยอ่ะ120 วัตต์มันก็ถือว่าเร็วอยู่แล้วนะครับผมเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเป็นยังไงบ้างแน่นอนว่าความจุมันไม่เท่ากันนะครับจากที่ผมไปใช้งานมานะครับดู Netflix 1 ชั่วโมงเวลาเท่ากันปรับความสว่างเท่ากันเสียงเท่ากันดูเรื่องเดียวกัน <laughs> ดูเรื่องเดียวกันจริงๆนะครับจับเวลาจากแบต 100% เท่ากันนะครับ Xiaomi 13T Pro ตัวนี้จากแบต 100% ลดไปเหลือที่ 96% นะครับส่วน S23 FE ตัวนี้แบตลดลงไปเหลือที่ 87% ก็จะเห็นได้ชัดว่าความจุแบตเตอรี่เนี่ยมีผลโดยตรงนะครับถ้าเกิดว่าแบตต่ำกว่า 50%เนี่ยผมรู้สึกว่า S23 FE เขาจะมี buff บางอย่างทำให้แบตเนี่ยอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยผมว่าผมให้ 13T Pro แบตจะอึดกว่านะครับที่สำคัญชาร์จเร็วกว่าด้วยนะครับแน่นอน S23 FE หรือว่า Samsung เนี่ยเราบ่นมาหลาย gen แล้วนะครับคือต่อให้เป็นมือถือราคาแบบ 20,000 up เท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังรองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์อยู่นะครับคือมันควรจะแบบ 45 แล้วไหมควรจะ 65 แล้วไหมหรือว่าควรจะมากกว่านี้นะครับผมก็รออยู่นะครับ Samsung ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะครับแต่ก็ชาร์จเร็วเนี่ยเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นในท้องตลาดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นลูกๆหลานๆของเขาได้เลย ยังคงชาร์จเร็วน้อยอยู่นะครับไม่รู้ว่าเขาจะอัพชาร์จเร็วของเขาเนี่ยให้เร็วขึ้นเมื่อไหร่นะครับผมก็ยังรออยู่นั่นเองนะครับโอเคมาถึงตรงนี้เราพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างดีกว่านะครับด้วยความที่ผมเนี่ยเลือกความจุมานะครับ 13T Pro ผมเลือกเป็นความจุแรม 12 GB Storage จะเป็น 512 GB นะครับราคาอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับราคาเปิดตัวนะส่วนในฝั่งของ S23 FE ตัวนี้นะครับผมเลือกความจุเป็นเริ่มต้น RAM 8 Storage 256 ราคาจะอยู่ที่ 25,900 บาทนะครับต้องแจ้งอย่างคุณผู้ชมอย่างนี้นะทั้งคู่เนี่ยราคามันต่างกันประมาณ 6,000 บาทเลยนะครับแต่ทำไมผมเลือกออกมาคือผมก็อยากจะเทียบให้คุณผู้ชมเห็นว่าควรเลือกแบบไหนดีระหว่างมือถือ 2 รุ่นใหม่ที่เปิดออกมานะครับต้องแจ้งอย่างนี้ถ้าใครชอบสื่อคอนเทนต์ชอบหน้าจอแบบสวยๆเลยนะลำโพงดีๆอะไรแบบนี้กล้องแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็ตามสไตล์ที่ชอบเนี่ยผมแนะนำ S23 FE แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับแบบชอบความคุ้มค่าชิปเซ็ตแรงๆเลยกล้องเนี่ยก็ไม่ได้แบบเล่นๆนะครับผมและที่สำคัญได้แบตอึดแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยแนะนำเป็น Xiaomi 13T Pro คือทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยมันมีข้อดีที่แตกต่างกันออกไปนะแต่ด้วยความที่ราคาเขาต่างกันถึง 6,000 บาทนะครับเราก็พยายามจะ VS ให้มันแบบเท่าๆกันนะครับแต่จะเห็นได้ชัดว่าในเรื่องของชิปเซ็ตการทำงานเนี่ยตัวนี้นะครับ Xiaomi 13T Pro จะแรงกว่า S23 FE ประมาณนึงเลยเพราะว่าชิปเซ็ตเขาแรงกว่านะครับส่วนเรื่องกล้องเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับนะผมว่า Samsung เนี่ยยังคงทำได้ดีแล้วก็โดยเฉพาะงานวิดีโอเนี่ยหาตัวจับยากจริงๆนะครับ S23 FE เนี่ยงานถ่ายวิดีโอถือว่าเด็ดมากนะครับส่วนเรื่องของแบตแล้วก็ชาร์จเร็วแน่นอน 13T Pro ย่อมดีกว่านะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะชอบรุ่นไหนมากกว่ากันระหว่าง Xiaomi 13T Pro นะครับผมมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งเป็นเรือธงด้วยนะกับ Samsung Galaxy S23 FE ตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นเรือธงแต่ว่าอยู่ในซีรีส์เรือธงแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับผมผู้ชมชอบรุ่นไหนมากกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากให้ผมเนี่ย VS รุ่นไหนกับรุ่นไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกกันนะฮะถ้าเกิดไม่เหนือบ่ากว่าแรงเนี่ยผมจะมาทำให้นะครับแล้วก็อยากจะได้เป็นคลิปที่ไม่มีสปอนเซอร์แต่จริงมีก็ได้นะครับผมติดต่ออีเมลด้านล่างเลย <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยน่าจะยาวเป็นพิเศษเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับผลประโยชน์ที่สุดแล้วก็เป็นอีก2รุ่นหนึ่งที่ผมชอบทั้งคู่ด้วยนะถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะพกไว้ทั้ง2รุ่นเลยเพราะว่าชอบทั้งคู่เลยนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆถ้าเกิดว่าดูใน Facebook ก็ฝากกด See First ให้ด้วยนะครับฝากติดตามแพลตฟอร์มอื่นของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram หรือว่าจะเป็น TikTok นะครับชื่อเดียวกันหมดเลย ZZT หรือว่า CCT Six Sister ชื่อนี้เจอผมแน่นอนนะครับผมคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream m e r y Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน